สวัสดีสวัสดี วันนี้นะเมล็ดฝันเขาจะมาพาพวกเราทำของเล่นสนุกสนุกและเจ้าหุ่นยนต์
โอเคครับเจ้าแมว
วันนี้จะพาผู้ใหญ่ที่อยู่กับเด็กเข้าสู่โลกของการเล่น เพราะว่าสำหรับเด็กนะ การเล่นกับหนังสือมันต้องไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆเติบโตอย่างมีความสุข อบอุ่น แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองสำหรับเด็กๆ ถ้าผู้ใหญ่สนุกด้วยกันก็จะเป็นโลกที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ งั้นมาสู่โลกของเล่นด้วยกันนะคะ
พวกเรามองว่าเมื่อกี้เจ้าแมวก็บอกเนาะคือผู้ใหญ่ต้องสนุกอันนี้ก็ใช่จริงๆด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งเด็กก็สนุกเด็กสนุกยังไงก็คืออยู่ที่เขากำลังสนใจจุดไหนตรงไหนในนิทานด้วยเนาะหรือว่าในชีวิตประจำวันเขากำลังชอบอะไรเราจับตรงนั้นแหละแล้วก็ทำเป็นของเล่นได้อย่างเช่นเด็กเล็ก กำลังชอบเสียงแปลกๆ แค่นี้ก็สนใจแล้ว ทราบไหมคะว่าอันนี้เป็นอะไรเนาะ ทำจาก ฝาขวดน้ำนะคะข้างใน อะไรนะ ข้างในเป็นถั่วเขียวค่ะ ถ้าอีกแบบหนึ่ง อาจจะข้างในเป็นหินก็จะมีเสียงอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันเนาะ สร้างความสนใจให้เด็กๆแล้วก็ให้เขาคิดเองต่อว่าเอ๊ะ ทำไมหรอมีเสียงทางการทำไม แล้วผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองก็ทำด้วยการให้ดูก็ได้ว่าลองทำดูไหมอยากทำไหม จะได้สร้าง ทักษะในการคิดหรือถ้าเราทำเอง เสียครั้งหนึ่งเด็กสามารถที่จะซ่อมเองได้หรือว่าบอกกับผู้ปกครองได้ว่าช่วยซ่อมให้หน่อยนะคะอันนี้คือเป็นข้อดีของ การทำของเล่น ทำมือ กิฟแนะนำเรื่องนี้อยู่ซึ่งพวกเราก็ชอบเรื่องนี้แล้วก็เด็กๆก็ชอบอยู่ เด็กๆที่ฝันนิทานเนี้ยเขาสนใจที่ว่าเหมือนกับว่า ลูกนกตัวเนี้ยเหมือนกับตัวเองแล้วเขาก็เหมือนกับว่าฟังนิทานเสร็จแล้วเขาก็ทำแบบเนี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บด้วยกันซึ่งอันนี้ก็เป็นการเล่นที่ตัวโยจากนิทาน ง่ายๆถ้าเขากำลังสนใจเรื่องที่บินก็อาจจะทำง่ายๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่า ถ้าผู้ปกครองคนไหนชอบทำศิลปะ นี่แบบนี้ก็ได้ลูกนกฮูกแล้วก็คือแม่ ที่สอนบินให้กับลูกเนาะเอ๊ะอย่างนี้เหรอบินอย่างนี้เหรออย่างนี้อย่างนี้โอ้โอ้บินได้แล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ้ามีสื่อตรงกลางที่เป็นหุ่นแบบนี้นะคะ หรือของเล่นสามารถที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเปิดใจกับเราได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นข้อดีของสื่อประกอบนิทานด้วยนะคะ
ถ้าชอบนิทานอะไรก็เอา character ตัวนั้นมาวาดภาพแล้วก็ติดกับลังหรือว่าติดโล แบบนี้ ให้น้องๆเดินเล่นด้วยกันก็ได้คืออยู่ที่ว่าความสนใจของเด็กอยู่ที่ไหนแล้ว พวกเรามองว่า ทำของเล่นแบบนี้นะคะของเล่นที่ทำมือจากวัสดุรอบตัวของเด็ก สร้างทักษะในการ พลิกมุมมองของเขานะคะว่า จริงๆแล้วอันนี้ขวดน้ำที่ ลูก ใช้ กินน้ำแล้วเนาะกินน้ำเสร็จแล้วหมดแล้วปกติจะทิ้งแล้วแต่เอามาใช้เป็นของเล่นต่อได้ซึ่งอันนี้ เป็นทักษะในการคิด หรือสร้างสรรค์ที่สำคัญสำหรับเด็กด้วย
ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณครูมองหาวัสดุในบ้านรอบๆตัวของเราว่าอะไรเล่นได้บ้าง ลองหยิบมาวางไว้ดูก็ได้ค่ะ เพราะเด็กๆเขามีความสามารถที่เราคาดไม่ถึงเรื่องการเล่นอยู่แล้ว การเล่นเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันที่อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่พวกเราสนับสนุนให้เขาเล่นได้เต็มที่ เพื่อให้เป็นเด็กที่เจริญเติบโตเบิกบาน แล้วก็มีความสุข ก็เติบโตไปพร้อมเด็กๆด้วยกันนะคะ